โอเค วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้ว เมล่อน ไอ้ทอง ไอ้โพด ไอ้เปิ้ล พวกเราสี่คน ลาว ของ เพื่อน เมล่อน เพเก้า หลังจากที่เราเจอตัวปลอมมา หลังจากนั้นเราได้เดินทาง มาถึงโลกที่แท้จริงของเรา ว่าแต่ที่นี่มันทำไมมันซุกซมแล้วบ้านของฉันหายไปไหนเนี่ย เออ เดินไปข้างหน้าเลยไหม ไปกันเลย โย่ โย่ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า เออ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 เยอะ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 เราจะจำตามสัญญาเฮ้ยติดลิขสิทธิ์ เอ้ยติด นายนายไม่เดินนะไม่เกี่ยว เดินอยู่นี่ อ๋อฉันว่าเราเจออะไรสักอย่างนะ เฮ้ยพ่อนถอยไปหน่อยก็ได้ถอยไปเลย ได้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  เฮ้ยเดี๋ยวฉันเป็นนักมวยฉันสามารถตัดประตูนี้ได้นะ โอ้ใช่ก็เป็นยารักษาสาสา ยาไม่จำกัดไง ฉันคือหนึ่งก็ไปยาไม่จำกัด ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย ลืมไป เจ้า เอ๊ะจ้า ในนั้นมีอะไรบ้าง มีซอมบี้ฮะ มีซอมบี้นะ บอกมีซอมบี้นะ เยอะเยอะ โอ้ย ซอมบี้จริงๆพ่อซอมบี้ซอมบี้ มีอะไรขวางด้วยมีอะไรขวางด้วยนะ เอาไหนขอดูสิ ถอยไปไหนทอง จะโดนซอมบี้ แต่แน่แน่แน่ เฮ้ยซอมบี้ของจริงว่ะเพื่อน เชื้อกลายพันธุ์นี้เหรอ ใช่แล้วฉันคือคน เฮ้ยนายนายเป็นเสียงใครอ่ะ นายเป็นเสียงใครอ่ะ นายเป็นเสียงใครอ่ะนายเป็นเสียงใครอ่ะนายเป็นเสียงใครอ่ะ นายเป็นเสียงใครอ่ะ คนเล่าเรื่องเรื่องนี้ไง เรื่องนี้นายจำตอนที่นายเป็นโรคแดงได้ไหมเจ้าเมลอนใช่ใช่ใช่ฉันจำได้ ฉันก็จำได้นะฉันก็จำได้ฉันก็จำได้ ตอนนั้นน่ะ นาย นายหายไปตั้งยี่สิบ ร้อยกว่าปีเลยนะ อะไรนะ มีเชื้อระบาด ในปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไม่สิสองพัน ห้าสองพันสองสองร้อยห้าสิบเจ็ด มันไม่จริงนะ อย่าไปเชื่อเลยฉันเชื่อนะฉันเชื่อฉันเชื่อ เฮ้ย มี ไอ้ถุงแกงเฮ้ย อย่าเรียกฉายาฉันอย่างนั้น เข้าใจไหมอย่าเรียกฉายาฉันอย่างนั้น แต่ฉันจะเรียก แกฉายานายนายลืมไปแล้วนะในหน้าปก อี พี หนึ่งของนาย ทำไมนายมีถุงแกงอยู่ข้างบนหัว ก็ฉันน่ะตอน อี พี ตอนจบเออเกือบจบอะแล้วที่ฉันโผล่มาเป็นตัวจริง ฉันก็ได้มีเอาเขามาซื้อแกงอะแรก ฮะ เข้าใจไหม ใช่ใช่ใช่ โอ้ มันนี่จะเป็นที่ล้างเนี่ย โอ้กระแทกเขา ฉันเกือบติดพิษแล้วมีใครมีปืนปะฉันมี ที่มีอันนั้นแกงแต่จริงๆ ฉันเป็นทหารผ่านศึกนะ เอาปืนไหนดีเพื่อน เออเอาปืน พกเอาปืนลูกหมูเพื่อนอ้าวนี่เหรอใช่ใช่ใช่ขอบใจขอบใจ โอ้ ใช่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย นายที่ตูดฉันทำไมโอ้ยฉันขอโทษ เฮ้ย ดูสิตัวฉันอ่อนเพียง หยิบขึ้นมา โอ้โหแรงจริงๆ อย่างนี้ซอมบี้ตัวนี้มันต้องโดน โอ้ ฉันบังอาจมาก อาจมาก บังอาจมาก บังอาจบังอาจ บังอาจ อาจ มีปืนให้คนอื่นปะมี เดี๋ยวฉันถอยก่อน อีกนัดนึง ปืนคนละกระบอก นี่เอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป ฮะ ฉันเอาปืนนี้เอ่อปืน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 นี้ ฮะของดี ปืนนี้ ไม่นะ ฉันชอบปืนนี้มากกว่า เพราะในเกมมีปืนนี้เยอะ แถมดีด้วย ฉันเอาปืนนี้ เพราะมัน damage โคตรแรงเลย สามารถควงได้ด้วยดู เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ เห็นปะ อืม ยิงโอ้โหมันเจ็บหลังนะเว้ย มันจะเข้ามาแล้วเนี่ยช่วยกันหน่อยดิ ส่วนไม้นี่มันก็ เฮ้ยฉันรู้ละ ปรับให้มันสามารถโดนได้ จ้ะ โอ้ โอ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะตาย เออ ฉันยังไม่ตายหรอกนะ ฉันบ้างสิ เจีย เอาอีกเอาอีกเอาอีกหน่อยนะ เฮ้ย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 เกือบเกือบเกือบ ยิงอีกหน่อย นะโอ้ย เดี๋ยวปุ้ม นี่มันบ้านฉันนี่อ๋อไอเมลอนนี่บ้านนายเหรอ เอ้ยให้ฉันบ้างสิเว้ย ฉันรู้ดีว่าบ้านฉันเป็นยังไงเอาเป็นยังไง บ้านฉันนี่แหละบ้านนี้แหละ ฉันจำได้แม่นเลย ใช่แล้วเอ้ยได้สั่งนายอีกแล้วอ่ะ โอ้ก็ฉันเป็นคนพ่อเขาฉันต้องกระบองโผดปะใช่ใช่ใช่ อือนี่มากิน ดูดิ เติมกระสุนเร็ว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  เร็วดิ กระสุนหมดโอ้โหกระสุนยังไม่หมด จบ กระสุนหมดแล้วหมดไวจริงๆ เฮ้ย โยน โยนทิ้งเลย จบ ระเบิด ระเบิดจะลงแล้วนะ แทงสิวะ แทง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  แทง ต่อยกันมัดมัดแล้วเนี่ย เย้ เย้ โอ้ฉันดันเผลอฆ่าไปแล้ว ไม่เป็นไรมันสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆอ้า อ้านี่ นี่ ฉันกลับติดพิษแล้วโอ้ ฉันกลับติดพิษแล้วไง เกิดใหม่แล้วเหรอ เกิดใหม่แล้วเหรอ ใช่ ฉันขอว่าแป๊บนะ เฮ้ย หายไปไหนวะขอว่าบ้างดิ โห โอ้ นาวาไปนู่นได้ไงอ่ะ ฉันขอว่าบ้างวะ เอ้ย นายว่าไปไหนเนี่ยฉันขอว่าบ้าง เฮ้ย ทางทางที่ฉันไม่รู้ว่าฉันมาอยู่นี่ได้ไง โอ้ไม่นะไอ้เหี้ย เออ โอ้ลืมบอกไปให้เขียวโดนถอดหัวมันจะตายแบบของจริงเลย ทุกคนดูท่ามันสิ โอเคทุกคน ครั้งนี้มันตายของจริงแล้ว เอ๊ะแต่เขามันโดนชุบชีวิตอะ ใช่นะ ตองตึงตอง ไม่ลงไปสักทีวะ ไม่ลงไปสักทีวะ ตาย ตาย ว้าวว้า อุ้ย <laughs> ไปนู่นเลยไป ไอ้เขียวนี่ <laughs> อ๋อ ฉันนี่แหละที่ฉันเป็นตัวปลอม อ่า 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 บักตืดดักตืดตืดบักตืดดีดอก ท่องดิกดอกดิกดอกดอก บักท่อง อีดอกต้อง ทำไมตูขยับไม่ได้นี่ อีดอกต้อง พอมึงเลยกูเลยขยับตรงต้อง โอ้ยต้อง โอ้ยโอ้ย ทำไมกูถึงขยับไม่ได้ ชิบหายละ โอ้ยฉันล่วงซะได้ โอ้ ตัวปลอมยังไม่หมดสิ้น พวกฉันก็ตัวปลอมเหมือนกัน ฮะ ใครว่าตัวปลอม ฉันนี่แหละตัวปลอมคนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า พวกฉัน พวกนั้นน่ะคือตัวปลอม ฮะ บ้านะไอตัวนั้นน่ะโดนหลอกไปแล้วมันคือตัวจริงชัดๆตัวปลอม มันยังไม่ตายอีกเหรอ มายังไม่ตายอีกเหรอ ฮะยังไม่ตายเหรอ ฮะ ใช่ ฉันขอ อะไรแก เย้ ทหารผ่านศึกแล้วจ้า ลืมไปยังไม่ได้ฉีดยาเย้ ตัวจริงมันต้องเกิดใหม่ได้เว้ย โอ้ย เอ๊ะ ทำไมฉันวาร์ปมาที่เนี่ย ไอตัวปลอม ตัวจริงนะอยู่นี่ ฉันรับแผนการล่วงหน้าไว้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ ฉันไม่ได้โง่ และแกถูกจับได้ไง ไปคุยกับรากมะม่วง เย้ยไปเลยไปเลย ฮ่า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  โอ้โอ้ฉันขอเล่นน้ำก่อนได้ไหมปุ๊บ มามามา บุ๊บบุ๊บ เออบุ๋ม ถอยหลัง โอ้ ย ฉันขอโทษโอ้ ทีมใหม่ของเรา เออ อะไร ฉันก็ปกติ เนี่ยก็ตัวปลอม ตัวจริงอ่ะตัวนี้ ทุกคนดูนะ นี่คือทีมใหม่ของเรา ไอ ตัวละครใหม่ของเราจะมาใน อี พี หน้า ตัวนี้ จะไม่ทุกคน หมดแรงเลยเกอ อ๋อฉันยังไม่ตาย ฉันก็ตัวจริง ใช่นี่คือตัวจริง ทุกคน ฝากติดตามไอ้นี่ด้วยเด้อ เซฟ แล้วเราก็สามารถโพสในนี้ได้แล้ว อ๋อ เออ คนหนึ่ง
เตรียมรับ